สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 590 คลิปนี้พบกับเด่นเก้าแสน ศักดิ์เก้าแสนปะทะกับมวยเนรคุณ ติอาโก้ เตเซร่า นักชกชาวบราซิล เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 หรือ 2023 ที่ประเทศมาเลเซียกติกามวยไทยเต็มรูปแบบกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง ในพิกัดน้ำหนัก 77 กิโลกรัม เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระ เชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยสำหรับมิตรรักแฟนมวยคนไทยของเรา เพราะเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่มาเลเซียนั่นแหละครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นดนตรีประกอบหรือปี่พาทย์ปี่มวยขอ อนุญาตเอาปี่มวยไทยมาก็แล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้ผมได้นำมาจากท่านอื่นว่างั้นเถอะ ก็ไม่อยากจะเอาเสียงดนตรีของเขาพอมีเสียงสอดแทรก เอาเป็นปีมวยไทยของเราก็แล้วกันขออนุญาตท่านผู้ชมด้วย และก็ สำหรับศิลปะมวยไทยเราด้วยอ้าว เด่นเก้าแสน ศักดิ์เก้าแสนของเราตอนนั้นอายุก็ 25 ปี มีส่วนสูง 175 เซนติเมตร ประวัติอะไรเราไม่รู้กันเลยนะครับ ได้มาคลิปได้มาข้อมูลก็ไม่เด่นชัดเท่าไหร่ ติอาโก้ เตเซร่าอายุตอนนั้นก็ 32 ปี ส่วนสูงก็ 176 เซนติเมตรอ้าวยกแรกแหกหมานครับท่านผู้ชม เป็นไฟแรกที่ติอาโก้นะเป็นสัญชาติของเขมรหรือคุณเขมรหรือกัมพูชา ก็มาชกไฟนี้เป็นไฟแรก มาเจอกับ มวยไทยเด่นเก้าแสน ขอตามล้างตามเช็ดไหนๆก็ไหนๆแล้ว คุณไปอยู่ที่ซีกไหนของโลกใบนี้ ฉันจะตามล้าง ตามล่า <laughs> ให้ถึงที่สุดดูสิว่าเด่นเก้าแสน จะสยบมวยกุนขแมรายนี้ได้หรือเปล่า แม่พูดไปแล้วก็ มันยังไงยังไงอยู่นะ ไม่โกรธไม่เกลียดหรอกแต่รายละเอียดเราไม่เคยลืม คุณจะไปอยู่ที่ไหนมวยเนรคุณแบบนี้ นะเด่นเก้าแสนเป็น คนที่ให้คำตอบ ยังไง แม่อยากจะพูดถึงประวัติอะไรของติอาโก้สักนิดหนึ่งเนาะ มัน อะไรเป็นอะไรกันแน่เป็นนักชกมวยไทย มา ค่อนชีวิตอ่ะประมาณ15 ปีที่อยู่ประเทศไทยของเราเนี่ย หลังจากประกาศตัวในซีเกมงานนั้นก็ประกาศตัวเป็นคุณขแมไปเลยได้รับค่าตัวเป็นเท่าไหร่อ่ะ น่าจะ700,000มั้งโอนสัญชาตินะ เข้าไปอยู่ จะเป็นฮีโร่ของคุณเขมรว่างั้นเถอะ ที่ไปต่อยครั้งนี้เขาให้สัญชาติพร้อม ภรรยาที่หอบหิ้วกันไปยังไง งานนี้ไม่พากนะครับไม่พากจะสาธยายไอ้เรื่อง คนเนรคุณนี่ดู โอ้โห คำว่ามวยไทยที่อยู่ด้านหลังอ่ะ เนี่ย พอเขาไป ถือเอาตัวเองไปอยู่ใน มวยกุนคแมเนี่ยองค์การมวยไทยโลกเนี่ยก็สั่งริบ แชมป์จากเขาตลอดชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะมีแชมป์ อยู่ในตัวของเขาแชมป์มวยไทยเรามีทั้ง4เส้น เพราะว่าชกมวยไทยอยู่ในประเทศไทยนี่เป็น100 กว่าไฟแล้ว เอาสิ แถมค่ายมวยของเขาก็มีอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยเอาดู ก็ตั้งชื่อว่า ซุปเปอร์8หรือซุปเปอร์เอทมวยไทยนั่นเอง แถมสักข้างหลังว่ามวยไทยดูสิ ไม่ชื่นชมในมวยไทยได้ยังไง เอาแยกกันยังวะ ในอินสตาแกรมเขายังใช้ชื่อว่าติเอโก้มวยไทยด้วยนะ หลังจากไปเป็นกุนขแมร์คงเปลี่ยนชื่อพวกนี้ทั้งหมดนั่นแหละ แม้แต่ข้างหลังเห็นไหมครับคำว่ามวยไทยที่ ตอนนี้ลง สีแดงรองพื้นไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะสักเอ้าหมดยกแรกไป ตอนนี้เราจะไม่พูดถึง จะไม่พากผมจะ สาธยายสรรพคุณของเขาที่ทำไมต้องไปเป็นคุณขแมร์มันน่า เก็บอกเก็บใจกันไหมน่าน้อยใจไหม เพราะว่ามวยไทยของเราโอ้โห หมัดนี้ มวยไทยของเราเนี่ยอยู่ในซีเกมนี่ก็เขาเรียกว่าชิงเหรียญทองกันมาแล้วตั้ง3 ครั้งพอไปจัดที่ประเทศกัมพูชามาเปลี่ยนจากของเราอ่ะ จากมวยไทยอ่ะ มาเป็นกุนขแมร์ทั้งที่กติกาของมวยไทยทั้งนั้นทั้งหมดเลยเหมือนกันเบ๊ะ มาเปลี่ยนชื่อเอาเฉยๆอ่ะ ชุบมือเปิบหรือว่าเคลมเลยหรือเปล่าเนี่ย มันจะง่ายอะไรขนาดนั้น ทั้งที่ คนไทยหรือมวยไทยเราสะสมถ้าจะพูดถึงอดีต ตั้งแต่โน้นสมัยอยุธยานายขนมต้ม เราปรับเปลี่ยนมาเป็นมวยไทยทุกวันนี้นี่แม่กว่าจะสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์มานะเพื่อเป็นอุตสาหกรรมโอ้โหเราทำมาเป็นหลายสิบปีก็แล้วกัน เอาสิ นักชกจอมเนรคุณคนนี้และแล้วในที่สุดเป็นไง ก็อยู่เขมรไม่ได้ ต้องระเหเล่นอนร่อนไปเป็น นกขมิ้นเหลืองอ่อนไปอยู่สหรัฐมั้งตอนนี้ เนี่ยกรรมเวรนี่มีจริงลบหลู่มวยไทยของเราอ่ะดูสิข้างหลังเนี่ยคิงคอบบ้า คิงคอบบ้าหรืองูเห่าชาวนาก็งูเห่ามันแหวงกัดอยู่ดีนั่นแหละที่สักไว้ข้างหลังเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง นะ มวยไทย แหม พูดแล้วก็ ไม่โกรธไม่เกลียดเราไม่โกรธได้เกลียดแต่รายละเอียดเราไม่เคยลืม <laughs> อ่ะ เด่นเก้าแสนเป็นผู้ให้คำตอบจัดไป เป็นยังไงยกที่สองครับท่านผู้ชม สาธยายมาเยอะบ่นมาเยอะ ตอนนี้มาดูมวยภาคมวยกันไปสักที ขยับเข้าหา ยังไง อาจจะไม่ดูเดือดไม่เร้าใจแต่ดูการตัดสินครั้งสุดท้ายของ เมื่อหมดยกหรือไม่หมดยกก็มาลุ้นกันไปอ้าวยังไงต่อ เด่นเก้าแสนก็ในออก ลีลากันสักนิดนึง นะไม่ผลีผลาม เพราะก็อาวุธของเขาก็มีดีอยู่เหมือนกัน เด่นเก้าแสนเป็นคน สงขลาถ้าผมจะ ขออนุญาตพี่น้องชาวใต้ แล้งตายแบบ คือแล้งไม่เป็นอ่ะแต่อยากจะแล้ง <laughs> คืออยากจะอ่านคำขวัญประจำจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่รู้จะถูกจังหวะหรือทำนองแต่ ไม่ใช่ดราม่าหรือบูลลี่นะครับนะอยากจะเอา ภาษาพื้นบ้านของแต่ละภาคมาพูดเหมือนกันแต่อยากจะพูดแต่พูดไม่เป็นไง อ่ะอย่างสงขลามีคำขวัญอยู่ว่า นกน้ำเพลินตา สมิลาเพลินใจ เมืองใหญ่ซ่องทะเล <laughs> ไม่เหมือนคุณคำปอยอย่าพยายามเอาหน่อยหน้า เสน่ห์สะพานป่า เสน่ห์สะพานป่านั่นแหละป๋าเปรมนั่นแหละ เสน่ห์สะพานป่า สุนการค้าแดนตาย ถูกป่ะครับ <laughs> โอ้ เอา มวยผมหยุดอ่ะมวยผมกระตุกครับท่านผู้ชม พอดีมันกระตุกไม่ว่ากันนะ อัดไปขยับขยับข้อหา ขอโทษขออภัยแรงตายไม่เมื่อน เอ้ย ปั๊บเข้าไปบ้องหู ขยับเข้าหารอจังหวะโมโหศอก มีศอกอะไรมั่งท่านผู้ชมศอกอะไรช่วยบอกที เอาสิศิลปะมวยไทยของเรามัน หมัดเท้าเข่าศอกนี่ไม่ต้องห่วง ให้จำแนกแยกแยะกันไปโอ้โห ยังไง ขยับเข้าไป มาเท้าเข่าศอกของเรา ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนี่มีไหมเอาสิ ศอกคือคู่หรือจะศอกสับหรือศอกตีนำศอกถอง ศอกป้าหมอแทกเหงือกอย่างเงี้ย ศอกสับพวงมาลัยหรือศอกฮิรันม้วนแผ่นดินอย่างเงี้ยมีไหมใช้ไหมเอาสิ อัดเข้าไป ขยับเข้าหาตีโก้โอ้ขวาเวิร์ด รอจังหวะกาดไม่ต้องตั้งอ้าวขวาคืนไปตอนนี้เต็มเต็ม ขยับเข้าหา ขยับเข้าหาลากเท้าเข้าหา ยังไม่ได้จังหวะอาจจะไม่เล้าใจเอ้าหมดยก โอ้โหยกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คุณคำปอย ก็ไม่รู้ละขึ้นยกไหนก็ยกนั้นแหละเนาะ ยกที่สองหมดไปครับท่านผู้ชม สองยก ยังใส่ได้โตอ่ะ เอาไม่ใช่ดิไปพูดอีสานได้ไงเพราะอีกคนหนึ่งอยู่ใต้ ดูหน้าตาดูอาการน่าเป็นห่วงไหม ยังไงนี่ slow motion ปั๊บเข้าไป เห็นแล้วคันแค้ว มันเขี้ยว เนี่ยเห็นมวยไทยอยู่ข้างหลังแท้ๆเนี่ย กลายไปลบคำว่ามวยไทยออกเป็นยังไงเหยียดยามหยามศักดิ์ศรีมวยไทย เรามีครู ศิษย์มีครูแต่คุณไม่รักษาไว้ ดาบนั้นคืนสนองและเหเล่ร่อน แม้แต่ค่ายยิมตัวเองก็ต้องขายประกาศขายไป ไม่มีอะไรเหลือแล้วบอกว่าจะเข้ามาอยู่เมืองไทยอีกเหรอ <laughs> เข้ามาโดนแน่ครับท่านผู้ชมแฟนมวยคงไม่ยอมหรอก จะมาเข้าค่ายเอาค่ายที่สุราษฎร์นี่ ยังไงที่เกาะสมุยใช่ไหม มาสิมาสิ แฟนๆรอรับอยู่ หลายคนจองกฐินนะเนี่ย <laughs> เด่นเก้าแสนว่ายังไง ยกที่สามกำลังจะเริ่มครับท่านผู้ชม ดูที่อย่ากระพริบตาโอ้โหมีโต๊ะจีนด้วย ธรรมดาซะที่ไหนเนี่ย จัดขึ้นที่มาเลเซียเป็นไฟแรกที่หลังจากได้สัญชาติ กัมพูชาไปมาฉลองชัย ต่อยต่างประเทศมั่งอะไรประมาณนั้น ดูที่งานนี้จะมาเผาเครื่องโดยเด่นเก้าแสนหรือเปล่า โอ้โหเอา รอยกที่สามครับพี่น้อง มาลุ้นต่อว่าจะจบลงยกไหน หัวเน่งๆอย่างเงี้ยผมยังมีไฟที่ท่านผู้ชมอยากจะดูอยู่บอกว่าเฮาตีเอโก้ที่ต่อย ก่อนหน้าโน้นมีไหมมีเดี๋ยวจัดให้ ต่อยที่เมืองไทยเราก็ไม่ประสบผลสำเร็จอย่างว่าถ้าไปอยู่เขมรก็คงจะได้เป็นฮีโร่อะไรประมาณนั้นและได้เป็นฮีโร่จริงๆเขายกยอปอปั้นให้สัญชาติพร้อมเมีย เพื่อไปโปรโมทกุนกะแมในงานนั้นและเป็นยังไงล่ะณตอนนี้แม่ไม่อยากจะพากไม่อยากจะพูด แต่ก็พูดไปแล้วเอ้า ขยับเข้าหา เราไม่ใช่มวยวิ่งเราเป็นมวยรอจังหวะครับท่านผู้ชม คือไม่ประมาทว่างั้นเถอะ ขยับเข้าไป ถีบสกัดตับฟรีฮาไว้ก่อนสกัดพรทวีสกัดเพชรยินดีอะไรก็ว่ากันไป <laughs> ไม่โกรธไม่แค้น แต่ไม่พลาดที่จะเอาคืนว่างั้นเถอะเอาโอ้ยนั่น ขยับก็หาอีกทีหนึ่ง โอ้ยโหจะเอาศอกแล้วเนี่ยจะศอกขุดศอกเข้าไปเหรอ ยังจังหวะไม่ได้สูงต่ำดำขาว สูงกว่ากัน1 เซนติเมตร176กับ175เอาสิของเรา175เป็นยังไง ไม่สน ขยับเดินหน้าแล้วข้ามันโอ้โหมากับศอกเลยครับท่านผู้ชม ช่างหวาดเสียวเสียเหลือเกิน อ่ะ ยังไงต่อ โอ้ยนั่น ยังไม่ได้จังหวะขยับเข้าหาเตะสกัดตับฟีหาไว้ก่อน ยังไงต่อ ก็เข้ามาสิเข้ามาสิมีสับขาหลอก <laughs> ยังไม่ออกอาวุธโอ้โหเตะเวิร์ดไป แยบวัดระยะวัดระยะโอ้โหออกซ้ายยังได้ ยังใช้ได้อยู่ อาจจะไม่ดูเดือดหรือตื่นเต้นเหมือน เต็งหนึ่งหรือกิติสจแดนระยองถ้าอยากจะดูคู่นั้นกับตีเอโก้นะครับก็ไปดูในช่องของผมนี่แหละผมลงไว้ให้แล้วด้วย search เข้าหาตี กิติ กับตีเอโก้หรือเต็งหนึ่งตีเอโก้เราจะได้ดูคู่อย่างนั้นนะมันแน่ เอาขยับเข้าหาเหรอ มีการ ให้เลือดโอ้โห มีแตกมีนับด้วยเอาสิเข้าไปดูนะครับนะ เต็งหนึ่งจัดไปยังไงหรือกิติสจแดนระยองจัดไปยังไง หาดูได้ใน ช่องนี้แหละครับอ้าวหมดยกอีกแล้ว3 ยกผ่านไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็รอดูก็แล้วกัน ก็ลุ้นยกที่ 4 ว่าจะจัดการติอาโก้ เตเซร่าได้หรือเปล่าเท่านั้นเองอ้าวดูภาพ replay กันสักนิดหนึ่ง ขยับก็หาโดนโอ้โหเกือบก้านคอเหรอ ยังไงต่อโอ้ย double impact โอ้ยไม่เป็นไรหลบหลีกทัน ยังไงต่อจะเข้าหาศอกเข้าไปโอ้โหสอดพุ่งแหม สอดพุ่งศอกพุ่งเอายับยับยับยังไงเขาเสียบเข้าไปอีกทีอีกดอก รอจังหวะยิ้มรับโอ้โหพยักหน้าเข้าหาซ้ายโอ้โหศอกอัดกับหมัดนี่ แลกคนละฉึกอ่ะ มาลุ้นยกที่ 4ใครจะอยู่ใครจะไป เอาสิเอาสิ แม่ดูอาการแต่ละคนนี้ยังไม่เห็นไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ คือไม่ได้หายใจทางปาก ยังหายใจทางจมูกอยู่ ถ้าหายใจทางปากก็อ้าปากกว้างกว่า ถ้าหายใจมากๆก็หายใจทางเหงือกคือทั้งอ้าปากทั้งหายใจทาง จมูกนั่นแหละ <laughs> ฮะจะให้น้ำดีไหมงัดศอกมันเลยไหมว่าสั้น เอากินน้ำกินน้ำ น้ำมนต์นี่เนี่ย เอากินน้ำมนต์ กึกหนึ่งอัดไปโหลดมึง จะไปย่านมันหมดแล้วหมดแล้วอีหลีว่าสั้น พี่เลี้ยงเนี่ยก็ จะบอกแต่นักมวยให้กำลังใจแหละเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว แต่หารู้ไม่ว่าผมก็หมดเหมือนกัน <laughs> เหลือ2ยกเอาพี่เลี้ยงบอกว่าซื้อ2ยกใช่ป่ะล่ะ เอายกที่เท่าไหร่ดิ ยกที่4ดิ เหลืออีก2ยก มียกกันแล้วก็ตามไปด้วยศอกบอก เตรียมพร้อม ยกที่4ครับพี่น้องผมขึ้น เขียนคำว่ายกที่4ให้อยู่แล้วเดี๋ยวตัวเองลืม ขยับเข้าหาเตียโก้ ยังโอ้ อัดมาซ้ายแล้วก็ตีศอกเสียบด้วยเข้าไปทุ่มเข้าไปมีอะไรไหมกรรมการไม่เตือนเหรอเตือนไหม อ้าวอย่าพึ่ง อ้าวงานนี้เกิดอะไรขึ้นครับภาพผมกระตุกหรือเปล่ามันไม่ไป โอ้ยไหลติ้วติ้วติ้วโทษนะครับท่านผู้ชม มันเหมือนมันดีเลยยังไงไม่รู้อ้าวว่ากันต่อตอนนี้มาแล้วครับ อย่าให้เสียงดังนะลูก โอเคขยับเข้าหาเอาซ้ายขวาเสียบไหมเด้งไหมเขาเด้งเด้งเด้งแล้ว ล็อกของคอยไว้ก่อนอ๋อโอเค แยกกันยังวะเอาชกโซ ขยับเข้าหาอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายสกัดไว้ก่อน สกัดป้ายับซ้ายสกัด อาจจะมีเสียงประตูดัง EDS นะครับท่านผู้ชมขยับซ้ายไว้ก่อน เตะซ้ายโอ้โหสกัดเข่าไปอีกดอกหนึ่งเสียบเข่าไปอีกยังไงต่อ ดึงแยกกันยังวะ น่าจะเป็นกรรมการที่มาเลเซียนะครับเนี่ย เพราะว่ากรรมการต่อยที่โน่นเนาะนักมวยต่อยที่โน่นกรรมการก็คงเป็นที่โน่น แต่โอ้ยยังไง มีการลื่นนิดหนึ่ง ติอาโก้ก็พยายามอย่างเต็มที่เดินเข้าหา ยังไม่มีอะไรนี่เหรอ จะเป็นกุนขแมจะมาเผยแพร่ กุนขแมให้ประเทศกัมพูชา เป็นยังไงมาสมศักดิ์ศรีไหมมวยของเรา ถ้าอยู่ภาคใต้เนี่ยเขาก็พอตัวอยู่เด่นเก้าแสนจับปั๊บเข้าไปเสียบเข่าเข้าไปล็อกไว้ก่อนล็อก โอ้โห หักศอกหมุนติ้วเลยนั่นนะ อย่างไงแยกกันยังวะแยกโซแยก เอาชอก ขยับเข้าหาเหมือนเดิม เห็นข้างหลังแล้วคาใจเหลือเกินเนี่ย ลองพื้นสีแดงไว้แล้วเนี่ยพร้อมที่จะลบ จะลบใช่ไหม ล็อกมัน เห็นแล้วแต่ขีดตะขวางใจเหลือเกินแม่ สมแล้วละ ดาบนั้นคืนสนองกรรมเวรมีจริงลบหลู่มวยไทยของเราเป็นยังไงมันไม่เจริญหรอกครับท่านผู้ชม ไม่เจริญรุ่งเรือง ไปดีๆไม่ว่ากันยังไปยกย่องเข้าใจว่า มวยที่เกิดขึ้นของคุณขแมต้องดูที่กำแพงต้นกำเนิดนู่นนะ กำแพงดินกำแพงหินของปราสาทของเขานั่นแหละเอาแล้วก็เชื่อตามเขาช่วยกันโปรโมทไปเอาหมดยก เฮ้ย เห็นแล้วเหนื่อยตาม เพราะว่ายังไม่น็อกสักทีไง ยังไงยกสุดท้ายท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา งานนี้มันต้องมีเฮมีฮาไหม ลุ้นเต็มที่อ้าวเด่นเก้าแสน ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือซะมากกว่านะครับไม่ใช่มวยบุกตะลุยเหมือนกิติและเต็งหนึ่งว่างั้นเหอะ ยังไงต่อ อย่ากระพริบตายกสุดท้ายยกที่5ก็มาถึง ดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อย ไอ้เจ้าเหยินแม่เห็นหน้าแล้วนักชกชาวบราซิลนี่ก็หน้าคล้ายๆกันนะ เอาละครับท่านผู้ชม ยกสุดท้าย กรรมการ จับมือ แล้วก็ ชกนานแม่ภาพมันเล็กไปเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเป็นอะไรอ่ะ เข้าหน่อยยกสุดท้ายแล้ว ให้สมศักดิ์ศรีมาต่อยต่างประเทศต้องสร้างความพอใจกับมิตรรักแฟนมวยเอาสิ นี่เหรอคุณกับแม่ แต่ลักษณะศิลปะการต่อสู้ก็มวยไทยเรานี่แหละ ไม่ใช่มวยไทยได้ไงมาอยู่ตั้ง15 ปีฝึกมวยไทยมีค่ายมวยอยู่ที่ประเทศไทย แล้วอยู่ๆก็แหม่ พูดไปแล้วก็ มันคาใจมากนะเนี่ยไม่ได้โกรธได้เกลียดหรอก แต่รายละเอียดไม่ค่อยลืมเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เอา ทีมสกัดตับฟรีฮาไว้ก่อนสกัดเพชรยินดีสกัดพรไทวีอะไรก็ว่าไป อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเอายังสลับขาหลอกก่อนซ้ายออกทีอีกดอกยังไงไม่ถูกยับยับเข้ามาก็ไม่โดนถีบสกัดอีก เด่นเก้าแสนเอากรรมการชักรำคาญเมื่อได้สิต้อยกันเนี่ยสูมันยองยองแย่แย่เอาซกสัว ถีบสกัดเข้าไป เด่นเก้าแสนก็มวยรอจังหวะสองเสียบเข่าไปอีกทีดอก ยังไงต่อเอาบ้องหูไปทีหนึ่ง เสียงอะไรดังแป๊กๆอยู่ ขยับเข้าหาทีบสกัดตับฟรีหาไว้ก่อน ทิวโห เอาละตีรูปหน้าไปอีกทีหนึ่งถึงจะล้มก็ไม่เป็นไร พอฤทธิ์ดวงหายแล้ว <laughs> โอ้ชักหยามชักหยามเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยยกสุดท้ายแล้ว แม่ถีบหน้าโอ้หักเหลี่ยมล้มลงไปกองอ่อยเนาะ ยังไงยิ้มแย่ๆอยู่ ไม่เป็นไรขอถีบไว้ก่อน น็อกไม่ได้ก็ถีบหน้าไว้ก่อน สลับขาหลอก ปักเข้าไปถีบคืนโอ้โหอีกดอกหนึ่งครับท่านผู้ชม น็อกไม่ได้ฮะ บาทาลูกพักไปก่อนสองดอกแล้วยังไงยังไง จะเอาอะไรคืน มาสิมาสิ แยกกันยังวะ ไม่มีอะไรมากหรอกขอบาทาลูกพักสักนิดหนึ่ง ขยับเข้าหาอีกทีหนึ่ง ยังไม่พอโอ้โห ศอก เข้ามาผีผามไม่ได้มีศอกงัดเข้าไป หรือศอกพุ่งเมื่อกี้นี่เอาสิ ยังขยับเข้าหาเยาะเยาะแต่ไม่ออกอาวุธโอ้โหเวิร์ด โดนอากาศเป็นแผลเวอร์วะนี่จะถีบหน้าอีกทีหนึ่ง เด่นเก้าแสน รอจังหวะที่จะถีบหน้าโอ้โหเตเซล่าว่าไง ขยับเข้าหาอีกเหมือนเคยยังล็อกก่อนล็อกยังไงกรรมการซอยนี้ซอยไหนแยกกันยังว่า แยกสู้แยก ฮะหมดยกโอ้โห แม่ จนนาทีสุดท้ายต้องมาตัดสินคะแนนกัน อายุต่างกัน25ปีกับ31ปีครับ เด่นเก้าแสนของเราก็25ปี อ๋อมีภาพรีเพลย์ให้ดู อยากจะดูไอ้ตอนถีบหน้านี่ ดูสิ นี่ ศักดิ์ศรี หยามกันตรงดอกนี่แหละครับอ้าวถึงจะล้มไม่เป็นไรขอให้ถีบหน้าไว้ก่อน โอ้โหโดนไม่เป็นไรล็อกไว้ก่อนล็อกของคอยล็อกไว้แล้วหนีบไว้แล้ว โอ้โห เอาละรอกรรมการประกาศสักที ยังไงอ่ะประกาศไป ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่รอประกาศอยู่
Kita lihat dari segi pengalaman lah, boleh dikatakan Denkaosan menguasai perlawanan daripada round pertama dan kelima.
Diiringi Dr. Nur Azam daripada Yayasan Rukun Negara dijemput.
คุยกันรู้เรื่องแล้วนะ
Tuan Pengarah Projek dan juga
<laughs> เสื้อรถเฮา ว่าโตชนะแท้ๆว่าซั่นตาม สายตาเฮาเด้
Tuan daripada Yayasan Rukun Negara, Dr.
ว่าซั่น
Nur Azam.
<laughs> กระซิบกระซาบกันโอ้โห มีรางวัลด้วยครับท่านผู้ชม เอาสิมีรางวัลมาด้วย คณะผู้จัดทำในรายการสปอนเซอร์อะไรก็ว่าไปติดเต็มเสื้อไป หมด
Tuan-tuan dan puan-puan, keputusannya.
Sekejap, Abang Arif. Tak masuk lagi.
มาเป็นสักขีพยาน สองข้าง
Kenderaan berat terlalu lambat.
Gempak sikit.
ยังไงรออยู่ เมื่อกี้กระซิบบอกแล้วเสื้อโลดโตชนะ ฮะ พะวงหน้าพะวงหลัง
Keputusannya dengan kiraan mata.
Mana penyokong-penyokong Denkaosan?
อ๋อ อาฮ่ามาแล้วมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยโอเคโอเค
Mana penyokong-penyokong? Belum, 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 belum. Belum. Mana penyokong-penyokong Thiago Teixeira?
ยังไงต่อ ฮะ ยังไม่ประกาศโอ้ย <laughs> เผลอนึกว่าตัวเองชนะไปแล้วนี่
Abang Aris, umum siapa pemenangnya?
Pemenangnya
เขาประกาศยังไม่หมด
dengan kiraan mata
ยังใจเย็น
merah.
นี่นานเห็นไหม แสดงว่า เขาอ่านทีละคะแนนคะแนน
Dan dengan ini kita menjemput Dr.
ไปทีละคนเลย
Nur Azam bersama-sama
ฮะ
Tuan Pengarah Projek Katolik Malaysia untuk menyampaikan memakaikan tali pinggang kepada Muhammad Kiti Ahmad.
มี เข็มขัดเป็นรางวัลยังไงต่อ ไปสักไกลได้เข็มขัดไป
Apa-apa tepukan juga kepada
รับกันไปตามระเบียบให้รู้ซิว่าประกาศศักดา จะไป เอาชื่อเสียงที่มาเลเซียเป็นยังไงล่ะ คุณขแมไฟแรกที่ต้องมาเจอกับมวยไทยของเราและแล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนเด่นเก้าแสน ขอขอบคุณจากคำปอย100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ